ข่าวนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะ หลังจากที่ บิ๊กแจ๊ส
ฮะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.ปทุมธานี
ครับ
นะครับปรากฏว่า ทางด้านนายกเทศมนตรีนครรังสิตเนี่ยเขาแต่งตั้งบิ๊กแจ๊สนะ
ฮะ
เขาแต่งตั้งให้บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ด้านการดูน้ำเลย
ของนายกเทศมนตรีนครรังสิต
ครับ
เพื่อมาดูเรื่องน้ำท่วมโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยเพราะแกเตรียมการมาไว้ตั้งนานแล้วบิ๊กแจ๊สเนี่ย
ใช่ เมื่อวานนี้เขาประชุมกันนะครับนำโดยร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรุปธูปกระจ่างก็เป็นลูกชายนั่นเอง
คุณโบลิ่ง
คุณโบลิ่งก็เป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิตนี่แหละ
ครับ ฮะ
ก็นั่งหัวโต๊ะกับบิ๊กแจ๊สเลย
ครับ
นะฮะก็บอกว่า ได้พูดคุยเกี่ยวกับการดำเนินการเพื่อที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วม นะครับในพื้นที่เทศบาลนครรังสิต
อ่า ครับ
แล้วยังเปิดเผยนะครับว่าปกติในการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพคลองรังสิตประยุรศักดิ์ก็ดี
ฮะ
มักจะถูกใช้เป็นคลองผันน้ำ
ฮะ
จากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่แม่น้ำนครนายก
อ่า
ในฤดูฝนซึ่งสังเกตได้ว่าในปีนี้ฝนค่อนข้างจะมาเร็วกว่าปกติ
อ่า
อีกทั้งคลองรังสิตประยุรศักดิ์อันนี้น้องโบไปถ่ายมาเมื่อวานใช่ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ยคลองรังสิตบ้านเราเนี่ย
น้ำขึ้นสูงไหม
น้ำขึ้นสูงครับตอนนี้ก็แต่ยังไม่ท่วมนะ
นี่ ยังไม่ท่วมยังไม่ท่วม
แต่ขึ้นสูงกว่าเดิม
ใช่
นะครับ
นะครับเห็นบอกว่าบางจุดเนี่ย ต้องรับน้ำทิ้งจากชุมชนด้วยนะ
ใช่
ทิ้งลงคลองนี่แหละ
ครับ
มันได้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกัน
ฮะ
นะครับเทศบาลนครรังสิตเนี่ยต้องรับมือกับน้ำ3ส่วน
ฮะ
นะฮะทางด้านนายกโบลิ่งเขาบอกแบบนั้น
ฮะ
เช่นน้ำเหนือน้ำฝนแล้วก็น้ำทะเลหนุน
ฮะ
ในส่วนของน้ำเหนือเนี่ยต้องเฝ้าดูจุดใหญ่ๆ2จุดก็คือน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและก็น้ำทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่จะผ่านมาทางคลองระพีพัฒน์
ฮะ ฮะ
ในส่วนช่วงเดือนที่ผ่านมามีปริมาณฝนตกหนักในพื้นที่เทศบาลนครรังสิต
ครับ
อาจจะทำให้บางพื้นที่ของเทศบาลนครรังสิตนั้น
ฮะ
เกิดน้ำท่วมขังได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้น
ฮะ โอ้
ในปี
ครับ
65นี่เราฟังเรามีเสียงของนายกโบลิ่งนะ
ฮะ
ว่า ผลการประชุมเนี่ยเขาจะมีแผนแล้วก็ เตรียมจะแก้ไขอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ฟังเสียงหน่อยครับ
อย่าไปฟังเสียงนี้ฮะ
สถานการณ์ปัจจุบันนะฮะอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ปีนี้น้ำฝนนะฮะมาเร็วกว่าปกติแล้วก็น่าจะมาปริมาณที่มากด้วยนะฮะซึ่ง ในนครรังสิตเองนะฮะเราก็มีแผนการป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในความพร้อมตรงนี้ก็ยังขาดนะครับในศักยภาพหลายๆด้านซึ่งเราเองก็เห็นนะฮะในศักยภาพของท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างก็เลยขออนุญาตนำเรียนนะฮะท่านนะฮะเชิญท่านมาเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะฮะนายกเทศมนตรี นครรังสิตเพื่อที่จะช่วยนะครับแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะฮะซึ่งเกิดขึ้นทุกปีเนี่ยของนครรังสิตในปีนี้นะฮะให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะรวมถึงในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของการขนส่งสาธารณะนะครับที่เรามีแนวทางที่อยากจะพัฒนาต่อยอดในอนาคตต่อไปด้วย
นี่นะเหตุที่นายกโบลิ่งเนี่ยที่เชิญคุณพ่อคุณท่านบิ๊กแจ๊สเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเนี่ยมานั่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ฮะ ครับ
นายกเทศมนตรีนครรังสิต
ฮะ
ก็เพราะว่าทางนายกโบลิ่งบอกว่าเห็นศักยภาพของบิ๊กแจ๊ส
ครับ
นะฮะที่อาจจะมาให้ความรู้หรือว่ามาช่วยกันแก้ไขรับมือเรื่องของน้ำท่วมรังสิตก็เป็นได้
ครับ ฮะ